สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้เราจะพามาดู แผ่น SANY รุ่น X8 นะครับ ที่ มี รีไซเคิลด้วยนะครับ recycling in plant นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดลพบุรีแอดฟาลนะครับ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ นี่นะครับ ยิ่งใหญ่มาก ตัวห้องตรงนี้นะครับพี่เขาทำให้ด้วยนะครับพี่สมเกียรติ อันนี้เป็นพัดลมปล่องนะครับสูงมาก ไม่เหมือนแผ่นไหนเลย อ๋อเดี๋ยวนี้หินโฟ
นี่หินโฟครับ
อ๋อ
ผมก็ทำประตูปิดให้หมดเลย
อ๋อครับ โอ้ปิดหมดแล้ว
ขึ้นไปดูไหมครับ
แค่ขึ้นครับขึ้น
เชิญเลยครับ
แต่เขายังไม่ปิดใช่ไหมครับ
ยังครับ
อ๋อขึ้นตรงนี้เลย
อย่างที่ผมแจ้งพี่อะว่าถ้า virgin อะมันจะอยู่แนวนี้
ครับ
แล้วก็ไหลมาทางนี้ส่วนรีไซเคิลก็จะลงมาตรงนี้เลยไขมัน
อ๋อ
ที่ว่าสต็อกยางตรงนั้นน่ะ
ครับ
8 ตัน 7 ตันกว่า 8 ตัน
ครับ
ครับและตัวระบบข้างบนนั่นน่ะก็คือจะตัวเอาแก๊สเอาอะไรกลับมาเผาที่ burner ใหม่
ครับ โอเค เดี๋ยวเดินรอบๆก่อนพี่เดี๋ยวถ่ายคลิปรอบๆก่อน โอ้โห
ตรงปกไม่จกตาแน่นอนพี่
<laughs>
เนี่ยฮะระบบเผาแก๊ส
ครับ
เนี่ยเราจะดึงแก๊สกลับเข้ามาแล้วก็ไปเผาที่ burner
ครับ โอ้
ถังยางเราก็จะหุ้มแจ็คเก็ตให้แบบนี้เลยครับ
นะครับด้านนอก ใช้หม้อแปลง
1,250 ครับ
1,250 อันนี้ห้อง mix อยู่ข้างบนห้อง control เดี๋ยวยังไม่ขึ้นไป ถังยาง2ถัง
จะเป็นถังยาง
อันนี้หุ้มแจ็คเก็ตให้หมดเลย ไม่ได้ run แล้วใช่ไหมครับ
รันครับจะรัน
อ๋อยัง run ต่ออยู่เนาะ
ครับ
อ๋อนี่น้ำมัน เตา
พี่โรจน์มีรันต่อไหม เดี๋ยวถามช่างเต้ยก่อน ข้างหน้างานมันติด
นี่นะครับ ไม่ค่อยเห็นของจริงนะครับในประเทศไทย ปั๊มลมก็เป็น SANY นี่ถังอันนี้ถังอะไรครับ
Hot oil
hot oil อ๋อ โอ้
ทำไมที่พี่ถามผมว่าทำไมเราต้องเป็นระบบ hot oil แบบนี้ เราหล่อหมดทั้งระบบเลยแล้วก็จากฝั่งนู้น
อ๋อหล่อเลี้ยง อ๋อ
ขึ้นไปข้างบนด้วย หล่อท่อหล่อไฟหล่อทุกอย่าง
ครับ อันนี้ เป็นปั๊มลมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปั๊มลมตัวหนึ่งของชุดนี้และอีกตัวเล็กเนี่ยของรีไซเคิลข้างบน
ครับ
แยกกันเลยครับระบบ
อ๋อ burner เนี่ย ของ
burner ที่ Virgin จะเล็กกว่า burner นั่นน่ะใหญ่กว่า
ครับ
เห็นไหมฮะ
อันนั้นมันต้องอบใช่ไหม
ใช่ อันนั้นเป็น
อ๋อมันต้องใช้พลังอบ โอ้ ผมเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ย
เนี่ยเราหุ้มแจ็คเก็ตให้หมดเลย
ครับ นี่นะ อันนี้หัว burner เหล็กหนามาก เหล็กหนามาก <laughs> เหล็กใหญ่มากครับเหล็กขาเนี่ย
ใช่แข็งแรงครับพี่
ครับ
ผมถึงบอกว่าผมเสนอของดีให้พี่
ครับ
และอย่าง burner เนี่ยจะเป็นของเขาเลย control operate ด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมด
ครับ อันนี้ก็
เนี่ย แล้วผมใส่ไอ้ตัวจาระบี auto ให้ด้วยฮะ
อ๋อมีจระบี auto ด้วย อ๋อ
<laughs>
ในถังจระบี
อยู่นู่นครับ
อ๋ออยู่นู่นใช่ไหมอ๋อ ในถังจระบีออโต้
เนี่ยครับพี่มาดูทางนี้ครับพี่จะเห็นชุด auto
อ๋อ
เขามีหน้าที่ปั๊มเข้าไปแล้วนี่มันก็จะกระจายไปทั่วเอง
ครับ
ผมใส่ให้เสีย3ตัว
อืมโอ้ โอเคเดี๋ยวไปดูห้อง control นะครับถังยาง2ถัง อันนี้ถังน้ำมันดีเซล เนาะตรงนี้
ครับผม มีปัญหาครับพี่
<laughs> อันนี้ถังเก็บยางเอ้ยถังส่งยางเข้าถัง หลัก
เวลารถน้ำมันมาเขาก็จะจอดตรงนี้ เพื่อให้น้ำมันมันไหลลงมาทางหัว มาหาปั๊มปั๊มก็จะปั๊มใส่นี่มาให้เรา
อ๋อ
เราก็จะปั๊มจากนี้ต่อเข้าไปยางเพราะฉะนั้นเวลาเขาเสร็จเขาอะไรเนี่ยเขาจะไม่เยิ้มไม
อืม่
เละเทะ
ของอยู่ของเรามันเป็นเบ้าแบบ
เป็นคอ
ใช่ใช่เป็นคอ
แล้วก็เอาสายยางมาสวม
อ่า นี่แหละ ดีมากเลยมันไม่ เลอะ
เนี่ยแล้วเนี่ยผมก็แถมให้เขาด้วยไปอาจจะระบี
อ๋อ อ๋อเครื่องอัจฉริยะ
ออโต้
<laughs> เดี๋ยวไปดูยุ่งหินนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นถังยาง2ถัง ตรงนั้นก็น้ำมันเตา นี่นะครับแผ่น อันนี้เป็น ยุ้งของ รีไซเคิลนะครับ เป็นยุ้งของ3438แล้วก็ฝั่งนี้เป็นยุ้งของหิน แผ่น virgin นะครับ 3-4 ช่องนะครับ นี่พี่เขาทำหลังคาให้หมดเลย นี่นะ ตรงนี้เป็น RAP ละเอียดฝั่งซ้ายนะครับ หยาบฝั่งขวา โอเคเดี๋ยวไปดูห้อง control ตรงนี้นะครับ สองห้องนี้เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ เดี๋ยวไปดูห้อง control
แล้วจะมีกล้องวงจรปิดให้1ตัวคอม2ชุด
อุ้ยขออนุญาต
พี่โรดเปิดได้ไหม
อ๋อเมนูภาษาไทย
ครับเปลี่ยนได้ประมาณ6ภาษา เราเปลี่ยนภาษาได้ตามที่เราต้องการเลยครับ เนี่ยครับ
ใส่ยางกี่ตันครับเนี่ยตอนนี้
1,500ครับ ตอนนี้ใส่ยางอยู่กี่ตันพี่โรด
เอ้ยกี่กิโลต่อตัน
40
47อ๋อ45ใช่ไหม
45 47
อ๋อ
เนี่ยครับดูอัตราสิ้นเปลืองพี่โรดเปิดอัตราสิ้นเปลืองให้ผมเลย
เอ
เปิด
อ๋ออันนี้ภาษาจีน
ไม่ใช่ แล้วแต่พี่จะเลือก
อ๋อมีกี่ภาษานะครับ
มีทั้งหมด14ภาษา
อ๋อ
มีกีดด้วย
มีกี่
เนี่ยครับพี่ เนี่ยครับอัตราการ ตราส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย
ครับ
เห็นไหมฮะรันอยู่ 3.58 3.51
อ๋อสาม อ๋อมันทีละแบตเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อมันนับให้ที โอ้โห
ประหยัดมากครับ
ครับ โอ้สุดยอดมาก
ที่ใส่45
ใช่
ห้องไฟอยู่ในห้อง control เนอะอันตราย
ใช่อ๋อนี่ห้องไฟ
เนี่ยเก็บสวยเลยครับ
โอ้ มีแอร์ให้ด้วย นี่ห้องไฟนะ
โหระบบมันดีมาก
ใช่ แล้วก็แยกไงแยกห้องชัดเจน
ทำไม่ได้แบบ
อืม
แยกกัน operate เลยครับสวยงาม
แล้ว โอเคเดี๋ยวขึ้นข้างบน ปลอดภัยได้ก่อนนะฮะ อาจุย ใช่คนละ โอ้ดูแบบใกล้ชิด อันนี้ห้องมิก
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ นี่ไง สเปค โอเค2 ตัน 2ไปเลยไปเลย ได้มาแล้ว
ใช่ครับ
<laughs>
ชั้นนี้จะไม่มีอะไรจะเป็น store silage ขึ้นไปชั้นเลยครับ เราได้ไปดู
อ๋อ
dryer ครับผม เนี่ยฮะ virgin จะไหลมาแบบนี้
อ๋อ
ส่วนรีไซเคิลจะไหลตรงอย่างนี้เลย
ครับ
เพื่อไม่ให้obstruct
อ๋อ
ตัวนี้คือดีไซน์ไว้แบบนี้เลยไม่ใช่ตัวกล่อง ไม่ใช่ครับไม่น่ากลัว อยากที่คิดใช่ครับไปดูรีไซเคิลหน่อย
<laughs> นี่นะบรรยากาศ
จะเป็นระบบรีไซเคิล
รีไซเคิล
ก็จะแถมตัวให้เลยครับ
อ๋อ
เห็นไหมฮะตัวอาจจะมี
จระบี
ก็จะไปตามระบบของมันเอง ตัวนี้จะบอก เราว่า เหลือวัสดุต่ำวัสดุสูงที่พี่ถามผมว่ายุ้งหินสต็อกอะครับ
ครับ
พี่จับดูยังร้อนอยู่เลย
ไม่กล้าจับ
ไม่มันไม่ได้ร้อนแบบนั้นเราเก็บอยู่ไงพี่
<laughs> อ๋อ
อุ่น
อืม
ๆนกเยอะ
ครับ เดี๋ยวไปดู ใจเออใหญ่เนาะ
ใหญ่กว่าข้างล่างอีกเห็นไหมครับพี่
ใช่ใช่
คือถ้าเป็นระบบอบมันจะต้องเป็นอย่างนี้ครับพี่ อย่างพวกเขามาขายพี่อ่ะเขาไปเอา
โอ้โห
dryer ธรรมดามาให้
อืม อันนี้เป็น หัวเผาของ SANY เอง นะครับ ตรงนี้เป็นยุงหิน ของที่แลบมานะ
ครับ
อ๋อ
ของเราออกสามสายพานเลยนะครับ
เป็นสอง อ๋อ
สวยเลยครับ
ตรงนี้นะครับ ตามระเบียบมันต้องมีโรงเก็บให้ อันนี้เป็นส่วน ตัวหยาบ นี่นะครับโรงใหญ่มาก
38
อ๋อ อ๋อนี่38ใช่ไหมไม่ใช่34ใช่ไหมครับ
ไอ้นี่34
34
นี่38อยู่ลงนู้น
ครับ
โอ้ นี่หิน38ไอ้ใหญ่34
34ที่ใสออกมาแล้ว อันนี้เป็น ฮะ
อันนี้คือ crusher เหรอ
ใช่ใช่ crusher
นี่จะเป็น38
อ๋อ
นะครับของเรามีคนสั่งไปมู่ไปหลายหลายบริษัทแล้วเหมือนกัน
อ๋อ ต้องทำโรงแบบนี้ด้วยนะโรงเก็บ
วันนั้นที่ไม่ได้ให้ผมเสนอไอ้ตัว
ตามระเบียบ
crusher
ใช่ใช่พี่บอกไป4 ล้านนะสี่อ๋อ อันนี้38
นี่ของเราจะแยก
อืม ช่องนี้มีฝุ่นทิ้งด้วย
ที่นี่ออกมาสามหัว
ใช่ ปกติมันสองหัว แต่ของพี่สมเกียรติแก สามหัว ปกติสอง
นี่จะเป็น crusher
อ๋อ อันนี้เป็น crusher ของแบรนด์พี่สมเกียรติเองเลย
ใช่ครับเนี่ย CMI เลยครับ
อ๋อ สมเกียรติ โอ้ พี่สมเกียรติสุดยอดมาก อันนี้เป็น crusher นะครับ ใหญ่มาก โอ้
ตัวนี้เราจะตักกากยางเข้ามาใส่แล้วก็ลงนี่
XBM ครับ
ก็จะปล่อยขึ้นไปร่อน3เบอร์เสร็จแล้วก้อนใหญ่ก็ถูก
ครับ
crusher กลับมาบดมากลับมาใหม่แล้วก็ร่อนขึ้นไปอีก
อ๋อ
ของเราทำงานได้ดีเลยครับ
โอ้
ตัวนี้จะเป็น belt ปรับ speed ครับ
ครับ อืม อันนี้คือ ผลิตที่จีน
Crusher
นะฮะ
ผลิตที่จีนฮะแบรนด์ CMI เลย
crusher อ๋อ
เราไปสั่งเขาทำ เราใช้โรงผู้เชี่ยวชาญเขาทำให้เรา
ครับ
ตามความคิดเรา
ครับ
เม็ดมันถึงออกมาสวยเลยครับ
ครับ อันนี้เป็น crusher นะ ไปเดี๋ยว ไปดูแผ่นหลัก นี่นะครับ ดู crusher ก่อน
Crusher เราจะไม่ใช่เป็นแบบไอ้นั่นนะฮะของเราจะเป็นแบบ
เออ ดู
roller สองอันมาบดขบกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราตั้ง lot size ได้สวยเลย
ครับ สวยอยู่ครับ ผมเห็นไปดูหลายที่แล้วก็หินที่นี่สวยมากเลย
ครับผม
อันนี้สเปคเนาะ
ครับผม
นี่เป็นสเปคนะ โอเค เปคนะ